วันอาทิตย์แล้วพาพี่ไฮไลท์ไปตัดผมกัน
พี่ไลท์ใส่ชุดนี้ไปตัดผมเหรอครับ ไปกันไปครับ
ระหว่างที่เราเดินทางพาพี่ไฮไลท์ไปตัดผม สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทางก็คือ น้องหลอกกันไปแล้วจ้า ตอนนี้ก็มาถึงร้านกันแล้วเพื่อนๆว่าน้องจะลงไปตัดผมหรือน้องจะนอนต่อกันครับ
ตื่นยังครับไฮไลท์ถึงร้านแล้วครับ
และแล้วน้องก็ตัดสินใจลงรถเพื่อที่จะมาตัดผมกัน เห็นร้านนี้อยู่ใกล้บ้านเลยมาลองกันดู พอเข้ามาแล้วร้านนี้ตกแต่งกันน่ารักมากๆ ไม่เหมือนร้านตัดผมเลย เหมือนคาเฟ่กันมากกว่า ระหว่างที่เรารอคิวกัน ไปลุ้นกันว่าพี่ไฮไลท์จะหลับกันต่ออีกไหม
จะหลับหรือเปล่า
พี่ไฮไลท์บอกว่าจะไม่หลับกันนะ แต่แม่ว่าตอนนี้น้องเริ่มไม่ไหวกันแล้ว ถ้าน้องง่วงน้องก็นอนก่อนก็ได้ ยังไม่ถึงคิวกัน ไม่ไหวก็นอนไม่ต้องฝืนกันครับพี่ไฮไลท์
ไลท์ ถึงคิวแล้วครับผม โอ๊ยลง
น้องเก่งกันมากๆพอถึงคิวก็ตื่นขึ้นมากันเลย ไม่งงแงกันด้วย แต่แม่ว่าน้องยังไม่ตื่นกันนะเนี่ย น้องต้องละเมอกันอยู่แน่ๆเลย
รู้ตัวไหมนะ